กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับทิดแดงคนไข้ พาพี่น้องมาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจ งวดประจำวันที่1มิถุนายน2567เด้อพี่น้องเด้อ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับพามาเบิงข้อมูลแนวทางของพี่ควายคนโก้มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรีแนวทางของพี่หมื่นอาจารย์รัชนกมีโชคข้างบนเพิ่น อาจารย์พรระเด่นนะครับแล้วก็อีก หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับพี่น้องครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดแสงเดือนพี่น้องอันนี้เป็นบนชุดเน้นเพิ่นนะครับ17 27 18 28นะครับ แล้วก็ใบถัดมาในล่างชุดเน้นพี่น้องครับ84 81 64และก็98แอดแสงเดือน เลขฝันของแอดประกอบนะครับ879 7879และ89แล้วก็ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของคนป .4 นะครับใบนี้พี่น้องครับ750 421 150 7550 4221 1510นะครับแล้วก็ ข้างล่างเพิ่น48 42 47 82 25กับ27แนวทางของคนป .4 ใบนี้เป็นแนวทางของปรับปุ่มนะครับพี่น้องครับ เอาคันแม่นทิดแดงจำผิดจังไดก็ต้องกราบประทานอภัยเด้อนะครับเนี่ย3ตัวเพิ่น ทางนี้ทิดแดงตามอยู่ว่าสันนะครับนี่ตัวงวดนี้บ่ได้ตามดอกเนาะ ครับนี่53 58 30 80 46 56 96 19นะครับข้อมูลแนวทางของป้าปุ้ม ตามมาด้วยบีวันนานะครับพี่น้องครับเม็ดเดียวเผด็จศึกเพิ่น51เด้อพี่น้องเด้อ51พี่น้องผม3ตัวนี้451กับ651นะครับบีวันนา แล้วก็บนชุดตัดของแอดคานนะครับ27 37 38 28และ17นะครับ แอดคานแล้วก็แอดแสงเดือนเนาะนะครับ17 28 27นี่นะครับ คล้ายๆกัน แนวทางของกระท่อมไม้ไผ่นะครับเป็นผู้แบ่งปันมาใบนี้ก็ได้3ตัวเพิ่นพี่น้องครับ784 547 357 359 087 157 197และ091นะครับกระท่อมไม้ไผ่ อันนี้ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ วิจารณ์นะครับพี่น้องครับ VJ เนาะนะครับ41 45 48 49 87 27 37 57นะครับแล้วก็3ตัวเพิ่นนะครับ พี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์วิจารณ์นี่ก็แคปไว้เด้อนะครับ ตามมาด้วยอันนี้เป็น2ตัวบน ของ อาจารย์ยืนนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นชุดเต็มเพิ่น86 96 26 46 87 97 27 47 82 92 22 42นะครับ อันนี้เป็นที่เพิ่นเน้นนะครับ82 92 22กับ42เด้อพี่น้องเด้อ แนวทางของแอดเทปนะครับ659 526 476 579 5926 76 79 46และ68นะครับ แอดเทป ที่แดงภาพพี่น้องมาเบิ่งของอาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรีนะครับพี่น้องครับสำหรับงวดนี้ละ1 มิถุนายน 2567นะครับ ข้างบนวิ่ง2และ4นะครับข้างล่างวิ่ง8 2 2 4 8 7 8 5 1 8 2 2 2 4 7 4และ44อาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรีนะครับ อันนี้พี่น้อยนะครับพี่น้อยจัดให้เนาะโค้งสุดท้ายสไตล์พี่น้อยเพิ่นว่า ข้างบนเด่น8นะครับเด่นมากกว่าหมู่นี่78นะครับเด่นร่องนี่41 63 68 88 3ตัวเพิ่นกันนี่ละนะครับนี่ แล้วก็ข้างล่างเด่น6นะครับเด่นกว่าหมู่นี่68เด่นร่องนี่63 64 69กับ41ข้อมูลแนวทาง พี่น้อยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยแอดน้ำนะครับใบนี้ก็ได้ พี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของแอดน้ำกับแคปไวเดอร์นะครับพี่น้องครับ แนวทางของพี่หนวด ใจดีนะครับนี่ก็ได้เนาะ ข้างบนวิ่ง1พี่น้องนี่ละ71 31 51 73 74นะครับ เบิ้ลนี่ก็11 55 77 3ตัวก็731 741 541 703ข้างล่างเพิ่นวิ่งหานะครับ14 1 5 6 5 7 5ข้อมูลแนวทางของพี่หนวดใจดี ที่แดงภาพพี่น้องมาเบิงแนวทางข้างบนนะครับของอาจารย์รัชนกมีโชคพี่น้องครับเด่นเพิ่น2กับ7ได้นี่ก็ได้เนาะ สาธุมาอีหลีในแม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ 727 772 725 527 472 470นะครับนี่คือ3ตัวพเนาะเน้นข้อมูลกับแม่น727นี่แหละนะครับ2ตัวนี้27 72 25กับ70พี่น้องครับข้อมูลแนวทาง ทางเทิงนะครับของอาจารย์รัชนกมีโชค ตามมาด้วยอาจารย์เอดาวเหนือนะครับพี่น้องครับ1มิถุนายน667นะครับข้างบนนี่7นะครับพี่น้อง572 672 472 72 71 73นะครับข้างล่างนี่5นะครับ85 75และ95ข้อมูลแนวทางของอาจารย์เอดาวเหนือ ตามมาด้วยพี่ดวงใจนะครับอันนี้เป็น2ตัวของเพิ่น08 02 04 05 06 12 14 15 16 17นะครับ07กับ18นำนี่นะครับ09กับ19พร้อมเพียง นะครับพี่ดวงใจ2ตัวแล้วก็อันนี้เป็นพี่ดวงใจ3ตัวนะครับ718 708 812 219 719 709 802 209พี่น้องผมนะครับข้อมูลแนวทางของพี่ดวงใจ พาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของอาจารย์พรระเด่นนะครับพี่น้องครับ1มิถุนายน67เด้อ ข้างบนเด่น1กับ2นะครับ3ตัว612 614 524 476 722นะครับหางนี่คนก็ให้หลายอยู่พี่น้องนี่272 722นี่ละ2ตัวนี้12 14 24 76 22ข้างล่างเด่น9กับ0นะครับ91 94 07 09 05ข้อมูลแนวทางของอาจารย์พรระเด่น แล้วก็ตามมาด้วยแอดกุ้งแก้วนะครับ562 69 67 61รูด6นะครับพี่น้องครับ แนวทางของแอดเกนะครับวันนี้เป็น3ตัวข้างบน737 738 739 727 728 729นะครับ แล้วก็2ตัวเพิ่น37 38 39 27 28 29เด้อของมูลแนวทางของแอดเก แนวทางของผู้เฒ่าเมืองอุบลนะครับ756 56 57 52 41นะครับรูดหาพี่น้องครับผู้เฒ่าเมืองอุบล อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธีรพัฒน์นะครับพี่น้องครับ721 692 815 015 915 902 751 725 791และ741นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ ธีรพัฒน์นะครับ ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์สังคนขี่ตัวพี่น้องผม เนี่ยนะครับ เพิ่นเน้น6996แล้วก็6556เด้อพี่น้องเด้อนะครับ3ตัวนี้เพิ่นเน้น369กับ396นี่แหละเนาะ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์สังคนขี่ตัว ตามมาด้วยแอดหมีนะครับฟัน8พี่น้อง884448 488 844นะครับเน้น488พี่น้องครับแอดหมี อันนี้อาจารย์ฐานพัฒน์นะครับอาจารย์แซมนะ507 407 391 791 07 57และก็91นะครับพี่น้องครับ อาจารย์แห่งอีสานใต้พี่น้องนะครับใบนี้568 562เพิ่นว่าเน้น568ว่าซั่นข้างล่างนี่10 50กับ56นะครับเฮงอีสานใต้ เอาที่แดงภาพพี่น้องมาเบิงข้อมูลแนวทางของลูกพ่อวิษณุกรรมพี่ควายคนโก้เด้อพี่น้องเด้อ1 มิถุนายน67นะครับพี่น้องถามหาแอดมิกิคนโก้นั่น ที่แดงยังบ่เห็นเด้อนะครับคันเห็นก็สิฟ้าวเอามาสู่เบิ่งเนาะ2หาพี่น้องครับเม็ดเดียวนี่2หาเด้อ26 28 56 58นะครับวิ่งรูด2 3ตัว825 542และ762พี่น้องผม ลูกพ่อวิษณุกรรมพี่ควายคนโก้นะครับ ตามมาด้วยแนวทางของพี่หมื่นนะครับพี่หมื่น1 มิถุนายน26 62 24 42แล้วก็4774เด้อพี่น้องครับพี่หมื่นนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งของอาจารย์อุดมธัญญาหารเนาะ128 18กับ28นะครับพี่น้องครับอาจารย์อุดมธัญญาหาร นี่อีกใบหนึ่งนะครับพี่น้องนี่128เด้อนะครับ แนวทางของแม่พรสวิตนะครับเพิ่นว่าอย่าบอกเด้อว่า046 049 040เพิ่นว่า แม่พรสวิตนะครับพี่น้องครับ ทิดแดงพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับงวดนี้1 มิถุนายน67พี่น้อง วิ่ง7กับ6เด้อนะครับ7และ6พี่น้องผม เลขมักส่วนตัวเพิ่นนะครับ269 769 497และ569เนาะ มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่เพิ่นก็มัก6996 6556คือกันกับอาจารย์สั่งคนขีดตัวเลยพี่น้องนะครับ พิจารณาเบิ่งเด้อมักคือเพิ่นกระจวดจัดน้ำเพิ่นนะครับ ทุกสำนักทุกอาจารย์ ที่แดงเอามาสู่เบิงนี่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมักน้ำเพิ่นจังจวดจัดน้ำเพิ่นขันบ่มักก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านเนาะ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายพี่น้องครับ เห็นพี่น้องขึ้นมักตัวเลขที่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนี่ยก็ไปหาเลาะซื้อลอตเตอรี่เด้อนะครับเพราะว่าลอตเตอรี่นี่เพิ่นถูกกฎหมายพี่น้อง อื่นนี่ผิดเบิดพี่น้องผมเนาะนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นำพร้อมเด้อนะครับเอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางภาพนำโชคลาภมาสู่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ